สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กิน สวัสดีค่ะ กิน ยำกุ้งสด สายบัว อันนี้กินบ่ค่อยเป็นค่ะ อันนี้มันเป็นอาหารของคนในเมืองอะนะ อยู่บ้านนอก กินแต่กุ้งฝอย มาอยู่ในเมืองต้องหัดกินกุ้งบักโตบักใหญ่กับเขาเด้อแซ่บแซ่บหลาย ยำกุ้งสดใส่สายบัว ใส่หอม หอมแซ่บแซ่บกับน้ำจิ้มนิดหน่อยนะจ๊ะ อือหือ เอาจริงๆเลย เมนูนี้ผ่านมาผ่าน มี 10 คะแนน ให้อยู่ที่ 9.5 เพราะว่าหยัง เดี๋ยวให้เต็มเจ้าของร้านเขาสิอันดีใจนะ ต้องให้เขาปรับปรุงพัฒนาอันเฮ็ดให้ดีเรื่อยๆ ให้ 10 คะแนนเต็ม เดี๋ยวจะเหลือง กุ้งสดไหมคะ สด อืม อืมอืม <coughs> สายบัว แซ่บ มะนาว ถ้าเปรี้ยวว่าพอนะจ๊ะ บีบใส่อีกจ้า แต่จะบอกว่าโคตรเปรี้ยว ก็มะนาวเนาะ มะนาวมีวิตามินซี กินแล้วทำให้ตื่น แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อ